สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอุดมศักดิ์ดอนคำไพนะครับ ที่ Tech Cafe Podcast Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Signal นะครับ ที่ต้องเรียกได้ว่า ได้รับความนิยมนะครับ ในชั่วข้ามคืนเลยทีเดียว แล้วทำไมถึงแอปพลิเคชันตัวนี้ถึงเป็นที่นิยมได้นะครับ อะไรคือ ประเด็นสำคัญนะครับ ก็อาจจะขอย้อนกลับมาในช่วง อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วกันนะครับ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาต้องบอกว่า เราจะได้ติดตามข่าวเรื่องของการประท้วงเกี่ยวกับกลุ่มของผู้สนับสนุนทางโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ดังนั้นเนี่ย เขาก็อย่างของ Big Big Tech Company อย่างเช่น Facebook Twitter อะไรต่างๆเนี่ย เขาก็ออกมาเรียกว่าปิด Account ทาง โดนัลด์ทรัมป์นั่นเองเพื่อไม่ให้มีการสื่อสารนะครับ ทีนี้ ก็เลยส่งผลกระทบไปถึง กลุ่มผู้สนับสนุนนั่นเองนะครับ กลุ่มผู้สนับสนุนเองก็จะ หาทางว่าเอ้ยพอ Facebook Twitter ใช้ไม่ได้ก็ ก็เลยไปใช้ Parler นะครับ เขียนว่า P A R L E R นะครับ เป็นแอปที่เรียกได้ว่าสนับสนุนทาง โดนัลด์ทรัมป์อย่างเต็มตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอเวลาผ่านไปเนี่ย ทางแอปพลิเคทาง App Store แล้วก็ทาง Google Play ก็ออกมาเรียกได้ว่าลบแอปตัวนี้ออกจากระบบไปเองนะครับ ซึ่งไม่เพียงแค่นั้นนะครับ หลังจาก ไม่นานทาง เอ ดับเบิลยู เอส เองก็เรียกได้ว่า terminate หรือปิด Account ที่ รันตัว Parler อยู่นั่นเอง ทำให้ระบบเนี่ยออฟไลน์ไปทั้งหมดเลยนะครับ มันก็เลย ส่งผลให้ เรียกได้ว่าทาง กลุ่มผู้สนับสนุนเนี่ยไม่มี channel ในการที่จะพูดคุยนั่นเองนะครับ ซึ่ง การที่ ในกลุ่มเนี่ยจะไปใช้งานตัว WhatsApp นะครับ ก็มีความกังวลอีกว่าเพราะว่า WhatsApp เองเนี่ยต้องบอกว่ามีการแชร์ข้อมูลระหว่าง WhatsApp กับ Facebook เอง เพราะว่าเนื่องจาก Facebook เนี่ยได้มีการ take over ทาง WhatsApp ไปแล้ว ทางทางผู้ประท้วงก็เลยมีความกังวลเรื่องเอ่อเรื่องที่ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาก็จะมีการที่จะอัปเดต privacy policy ต่างๆของการใช้งาน WhatsApp นั่นเองนะ ดังนั้น คนทั่วไปก็เลย มองว่าไอ้ตัวตัว WhatsApp เนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นอีกตัวที่เอาไว้เก็บ Data ของคนนั่นเอง จน ทำให้ทาง Elon Musk นะครับ ก็คือคนที่เป็น ซี อี โอ ของทาง SpaceX นั่นเอง ออกมาทวิตว่า use Signal นะครับ ซึ่งคนติดตามเขาเนี่ยบน Twitter เนี่ย สี่สิบสอง ล้านคนเลย นั่นเองทำให้ผู้คนเริ่มสนใจกับแอปตัวนี้มากๆ เฮ้ยว่าทำไม ทำไม Elon Musk Elon Musk ถึงพูดกับ ทุกคนอย่างนั้นว่าให้ใช้ตัว Signal เขาก็พบว่าไอ้ตัว Signal นี่เองเนี่ยมันมีการเข้ารหัส ข้อมูลหรือข้อความต่างๆที่เราคุยบนแอปเนี่ยเป็นแบบ end to end end to end คือจะไม่มีการเก็บข้อมูลใดๆก็ตามไว้บนระบบเลย ซึ่งซึ่งตัว Signal เนี่ยต้องเรียกได้ว่าเกิดขึ้นจาก non-profit Signal Foundation นั่นเองก็คือบริษัทที่ไม่ได้แสวงหากำไร อะไรเลยนะครับ โดยเป็นกลุ่มที่จะตั้งขึ้นมาเพื่อมาทำ Signal ระบบ Signal เอง ซึ่ง Signal เนี่ยเป็นเป็นอารมณ์จะเป็นคล้ายๆเหมือน WhatsApp เราเนี่ยแหละ หรือ ไลน์ เลยเนี่ยที่ที่เอาไว้ใช้ในการคุยกัน ซึ่ง ก่อนหน้านี้มีคนใช้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคนนะครับ แต่หลังจากมีข่าวไปแล้วเนี่ยผ่านไป ประมาณ เจ็ด วันเนี่ยหรือ หนึ่ง อาทิตย์เนี่ยก็พบว่าคนดาวน์โหลดเพิ่มขึ้นไปถึง สิบเจ็ดจุดแปด ล้านคนนั่นเองนะครับ ดังนั้นอ่ะทำให้เรียกได้ว่าการเติบโตของแอปเนี่ยมีการเติบโตที่สูงมากๆนะครับ เลยส่งผลให้ตัว Signal เองเนี่ยอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เจอปัญหาว่าการ Verify หรือการสมัคร Account เนี่ยจะเป็นไปได้ยากมากๆนะครับ เพราะว่าตัวระบบเนี่ยเป็น non-profit นะครับ ไม่ได้มีเงินทุนมากมายที่จะมา support ตัวนี้ให้รันนะครับ แต่คราวนี้ WhatsApp เองเนี่ยก็ต้องบอกว่า ยังคงเติบโตมากๆนะครับ เพราะว่ามีถึง สองล้าน สองพัน ล้านคนนะครับที่ใช้ในแต่ละวัน ซึ่ง Signal เองเนี่ยก็ การดาวน์โหลดทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านเองนะครับ อย่างนั้นยังต้องเรียกได้ว่ากำลังการเติบโตเนี่ยเทียบสู้กับตัว WhatsApp ไม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยตัว ตัว Signal เนี่ยไม่ไม่ใช่เพิ่งจะมีนะครับ มีมานานแล้ว แล้ว ที่เรียกได้ว่าใช้งานครั้งแรกที่ใหญ่ๆจริงๆก็จะเป็นในช่วงที่เกิด Black Lives Matter นะครับ ก็คือเกี่ยวกับทางคนผิวสีนะครับ ที่มีการกลุ่มประท้วงต่างๆ ก็ใช้ตัวนี้ในการสื่อสารกัน เพราะว่า จุดแข็งของตัว Signal เนี่ยจะเป็นเรื่องของ Security นั่นเองที่ว่า ระบบเนี่ยจะไม่มีการเก็บข้อมูลอะไรไว้ก็ตาม หรือใครก็ตามที่พยายามที่จะ แฮ็กเอาข้อมูลจาก จาก เครื่องมือถือไปเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลไปอ่านได้ครบนั่นเอง เพราะว่าข้อมูลมันจะกระโดดไปกระโดดมา คือโดยหลักการทำงานของเขาเนี่ยถ้าเป็น แอปพลิเคชันทั่วๆไปเนี่ยก็จะมีเวลาเราส่งข้อมูลไป มันก็จะโดนเอาไปเก็บบนเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ไม่ได้ encrypt หรือไม่ได้เข้ารหัสข้อมูลต่างๆ หรือเข้ารหัสแล้วค่อยส่งออกมา ดังนั้นเนี่ย ในระบบเองก็จะมีข้อมูลเต็มๆอยู่ อย่างเช่นตัวอย่างอย่าง ทำไมเขาต้อง ต้องเก็บตัวทำไมเขาต้องไม่เข้ารหัส เพราะว่าอย่างอย่าง Facebook เองเนี่ยที่เราบอกว่าเฮ้ยเวลาเราแชท ใน Messenger เนี่ยพอแชทไปปุ๊บเนี่ยทำไมโฆษณาตัวนั้นมันเด้งมาได้ ก็เพราะว่าทาง Facebook เองเนี่ยเอาข้อมูลพวกนี้ไปวิเคราะห์ว่าเราสนใจอะไรเราต้องการอะไรหรือเราชอบอะไรนั่นเอง มันก็จะ สามารถที่จะ แนะนำโฆษณาหรืออะไรที่เราสนใจขึ้นมาได้ เพราะว่าทาง Facebook เองเนี่ยเขาก็จะเอาข้อมูลพวกนี้ไปทำให้เกิดประโยชน์กับธุรกิจเขา นะครับ ดังนั้นเนี่ยหรือหลายๆ Messenger ที่ใช้โมเดลคล้ายๆกันเพื่อที่จะศึกษานั่นเองนะครับ ดังนั้นตัวไอ้ตัว Signal เนี่ยมันก็เลยวางแผนระบบออกมาไม่เหมือนคนอื่น ก็คือการที่ ตัวตัวเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยจะไม่มีการเก็บข้อมูลอะไรไว้เลยนะครับ ข้อมูลทุกอย่างจะเก็บไว้ที่ end user หรือที่โทรศัพท์ของลูกค้านั่นเอง นะครับ หรือโทรศัพท์ของผู้ใช้งาน ดังนั้นการเข้ารหัสอ่ะจะเข้าตั้งแต่คนส่ง แล้วก็ส่งผ่านอินเทอร์เน็ต ผ่านเซิร์ฟเวอร์ผ่านต่างๆ แล้วก็ไปถอดรหัสที่เครื่องรับ ดังนั้นในระหว่างทางไม่ว่าจะเกิดการแฮ็กอะไรเกิดขึ้นก็ไม่สามารถที่จะอ่านข้อความได้นั่นเอง หรือแม้กระทั่งตัว Signal เองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะอ่านข้อความได้นะครับ ดังนั้นตัว Brian Actor เนี่ยก็คือเป็น co-founder ของ Signal เนี่ยหรือเป็นผู้ก่อตั้งอ่า WhatsApp ด้วย หลังจากที่ WhatsApp เนี่ย โดน take over โดย Facebook ไปเนี่ยเขาก็เลย ออกมา set up non-profit organization ที่พัฒนาเกี่ยวกับ Open Source การเข้ารหัสต่างๆนะครับ เขาก็เลยพัฒนาไอ้ตัว Signal เนี่ยขึ้นมา นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าง เคยมีประเด็นว่าจะมีบริษัทบริษัทหนึ่งพยายามที่จะขอข้อมูลจากทาง Signal ว่าจะมีข้อมูลอะไรบ้าง สุดท้ายแล้วเนี่ย พบว่าใน Database ของทาง Signal เองเนี่ยไม่ได้เก็บอะไรไว้เลย เก็บไว้ว่ามี Account สร้างขึ้นเมื่อไหร่ แล้วก็มี Activity เกิดขึ้นเมื่อไหร่แค่นั้นเอง ไม่สามารถที่เอาข้อมูลอะไรออกไปจากระบบได้เลย แม้กระทั่งอย่าง อย่าง Contact เพื่อนอะไรของเราก็ตามเนี่ยจะไม่โดนเก็บไว้ที่ เซิร์ฟเวอร์เลยทุกอย่างเก็บไว้ในหมดมือถือทั้งหมด ดังนั้นเนี่ย การที่จะแฮ็กไปที่เซิร์ฟเวอร์หรือการเอาข้อมูลไปใช้ประโยชน์ต่างๆจากเซิร์ฟเวอร์เองทำไม่ได้แน่นอนนะครับ ดังนั้นเจ้าตัวเจ้าตัวการเข้ารหัสพวกนี้มันเลยจะเป็นเรื่องที่ เป็น เป็นข้อดีมากๆสำหรับเจ้าตัวแอป Signal ซึ่ง การเข้ารหัสเนี่ยเข้ารหัสทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นวิดีโอคอล text ที่เป็นตัวหนังสือหรือแม้กระทั่งอ่า voice นะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะโดนเข้ารหัสทั้งหมดโดยโดย default เลยคือเราไม่จำเป็นต้องไปปรับอะไรเลย ก็สามารถที่จะเข้ารหัสได้นะครับ ถ้ากลับมามองอย่างตัว Telegram เนี่ยที่ในไทยเราเองเนี่ยเริ่มจะมีได้ยินข่าวมาบ้าง หรือใครที่เคยลองใช้บ้างเนี่ยก็จะพบว่า เจ้า Telegram เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้อง เอ่อเข้าไปเปิด เพื่อการเข้ารหัสนั่นเอง โดยพื้นฐานเนี่ยมันไม่ได้เข้ารหัสตั้งแต่ต้น เราต้องไปเปิดนะครับ ซึ่งโดย default เนี่ยมันคือมัน turn off ไว้ แล้วก็ตัวการเข้ารหัสเองก็ใช้กับใน channel ของมันไม่ได้นะครับ ใช้ได้แต่ text เท่านั้นนั่นเอง ดังนั้นน่ะมันเลยทำให้เรียกได้ว่า ถ้าเทียบกับ Signal เองอะ Signal เองเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความปลอดภัยมากกว่านะครับ ซึ่งอย่างที่เราเห็นนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เเกี่ยวกับ Data Privacy ต่างๆเนี่ยเริ่มมาเป็น เรียกได้ว่าที่ให้ความสนใจมากๆจากประเด็นต่างๆเกี่ยวกับทาง Facebook นั่นเองนะครับทำให้เรียกว่าทุกๆบริษัทเนี่ยมีการตื่นตัวมากๆว่าเเราจะปกป้องข้อมูลยังไง อย่างอย่างเคสที่เขายกตัวอย่างก็คือ Facebook เนี่ยมีการเอา เอา Data ที่เป็น Personal ของเรา Conversation ของเราไปทำให้เกิด Business Model ของเขาอะไรเงี้ย ซึ่งในมุมมองนึงมันก็อาจจะถูกต้อง แต่ในอีกมุมก็คือ อย่างบริษัทที่ตั้งเป็น Signal ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ มองว่ามันไม่ถูก เขาควรจะทุกอย่างควรจะต้อง encrypt หรือเข้ารหัสข้อมูลไว้นั่นเอง เขาก็เลยตั้งมาเป็นองค์กรที่จะมาป้องกัน Data ด้านนี้โดยเฉพาะ โดยบริษัทเองเนี่ยเขาโดยตัวแอปเองเนี่ยมันจะไม่มีการโชว์โฆษณา เพราะว่าโฆษณาเนี่ยจะเป็นตัวที่เหมือนกับว่าโฆษณาจะถูกต้องก็ต้องเอาข้อมูลส่วนตัวไปใช้อะไรอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นการไม่โชว์โฆษณา การไม่ขายข้อมูล การไม่มีการชาร์จเงินอะไรก็ตามเนี่ยพวกนี้มันทำให้ ตัวแอปพลิเคชันเองอะไม่จำเป็นที่จะต้องเอาข้อมูลนี้ไปใช้อย่างอื่น ก็เลยสามารถที่จะ encrypt ข้อมูลแล้วก็เก็บไว้ที่ end user ได้นะครับ ดังนั้นโดยตัวบริษัทหรือตัวกลุ่มของ Signal เองเนี่ยเขาใช้วิธีการที่ จะรับ donation เป็นหลักนะครับ ในการที่ถ้ามีคน donate เขาก็จะเหมือนเป็นเงินเป็นกองทุนไป ไปพัฒนาแอปต่อนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจเกี่ยวกับ movement ใหญ่ๆของต่างประเทศนะครับ ที่ต้องเรียกได้ว่าถ้าย้อนไป สองสาม ปีเนี่ยไม่ได้มีใครสนใจมากเลยว่าเอ้ยเราจะคุยอะไรบนแอปพลิเคชัน แต่คราวนี้ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็น แม้กระทั่งเราคุยบนแอปพลิเคชัน แต่คราวนี้ตัวระบบเองก็สามารถที่เข้ามาอ่านได้ การที่เอาข้อมูลออกไปไว้ข้างนอกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเลยเป็นประเด็นขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประเด็นต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วว่าพอมันมีเรื่อง Data เข้ามาเนี่ยหลายๆแบรนด์หลายๆบริษัทเนี่ยควรจะต้องเตรียมตัวและปรับตัวยังไงนั่นเองครับสำหรับในตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะ เล่าเกี่ยวกับเรื่อง Data อีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเรื่อง privacy data ต่างๆเนี่ยมาแรงมากๆนะครับ เพราะว่าอย่างในไทยเองเนี่ยช่วงพฤษภาเนี่ยก็จะมีการประกาศเกี่ยวกับ พี ดี พี ดี พี เอ นะครับ ซึ่ง หลายๆบริษัทก็ควรจะต้องเริ่มเตรียมตัวแล้วว่า พี ดี พี เอ เนี่ยมันจะมามีผลกระทบอะไรกับเราบ้างนะครับผม สำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ